คำว่าเรื่องของเรื่องเนี่ย คือมันมีอยู่ว่า เรื่องของการก่อสร้างอันนี้นะ
เจ้าค่ะ
คือในสมัยโบราณเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าปี
อืม
คือมันมีมหาเทพอะตอนนั้นสมัยพระพุทธเจ้าท่านยังไม่ปรินิพพาน
เจ้าค่ะ
มีมหาเทพคนหนึ่ง ท่านอยู่บนสวรรค์
เจ้าค่ะ
ท่านเรียกประชุมเทวดาอยู่บนสวรรค์เนี่ย
อ๋อ
แล้ว คือมหาเทพท่านก็พูดบอกว่า อีกประมาณสามเดือนเนี่ยพระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน ทีนี้คนที่จะรู้ได้นั้นเนี่ยพระอรหันต์นี่รู้ไม่ได้นะ หรือว่าในสมัยก่อนอาจจะรู้ได้แต่ท่านไม่พูดด้วย แต่ว่าเทวดาเนี่ยเขาจะรู้ก่อน ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะปรินิพพาน พระอีกอีกประมาณสามเดือนข้างหน้านี้ แต่ทีนี้นี่ เกศาของท่านเนี่ย เขาบอกไว้ว่ากระดูกของกระดูกเขาเรียกว่า พระบรมสารีริกะริกธาตุเนี่ยจะถูกแจกจ่าย ถ้าประชุมเพลิงแล้วเนี่ยจะถูกแจกจ่ายไปทั่วชมพูทวีป แต่ส่วนเกศาของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยจะไม่มีการแจกจ่าย เพราะว่า พระพุทธเจ้าท่านแจกแจกไว้ไว้แล้ว แล้วก็ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เกศาพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยจะถูกอัญเชิญมามาประดิษฐานเอาไว้ในโลกมนุษย์ทั้งหมด แต่ทีนี้การบรรจุเกศาพระพุทธเจ้านี้เนี่ยจะมีอยู่สามวาระ คือต้นพุทธกาลกลางพุทธกาล และก็ปลายพุทธกาล แต่ทีนี้นี่ต้นพุทธกาลนี้เนี่ย <coughs> จะมีการบรรจุเอาไว้อยู่ที่เมืองชเวดากอง โดยพระลิกะกปุตสะนะจะเป็นคนบรรจุเอง แต่ทีนี้นี่ ท่านก็เลยบอกว่า เกศาพระพุทธเจ้ารุ่นแรกเนี่ยจะมีการบรรจุเอาไว้อยู่อยู่ที่เมืองชเวดากองเนี่ย เราอยากจะถามเทวดาประจำชเวดากองว่าจะต้อนรับเกศาพระพุทธเจ้าด้วยอะไร ให้สมพระเกียรติ ให้สมบารมีของพระพระพุทธเจ้า ทีนี้เทวดาที่ประชุมในครั้งนั้นเนี่ยมันก็มีอยู่หลายกลุ่ม แต่เขาก็จะเน้นเอาคำว่าเทวดาประจำเมืองชเวดากอง แต่จริงๆเมืองชเวดากองมันจะมีชื่อเมืองของเขาอีกเมืองเมืองหนึ่งเนี่ย แต่คงจะไม่ใช่คำว่าชเวดากองเพราะชเวดากองนี่เป็นเป็นเพียงแค่องค์เจดีย์ แต่เขาจะมีเมืองของเขามันเป็นเมืองภาษาเทพอ่ะ ทีนี้เทวดาประจำเมืองชเวดากองเนี่ยก็เลยกราบทูลท่านไปว่าข้าพระองค์เนี่ย จะนำเกศาพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยไปคือไปประดิษฐานไว้บนยอดเขา ก่ออิฐฉาบปูน หุ้มด้วยทองคำทั้งองค์พระเจ้าค่ะ พอแต่มหาเทพนี้ท่านได้ฟัง ท่านก็เลย คือปลื้มปลื้มปิติอ่ะความว่ามันมีความยิ่งใหญ่ มันเป็นการสักการะบูชาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาการบูชาทั้งหลาย ที่พวกฆราวาสหรือว่าพวกที่ พอสร้างทานบารมีได้ควรจะบูชา แต่ที่ชเวดากองเนี่ยเป็นการบูชาแบบแบบยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่ได้รับการบูชามา ท่านก็อนุโมทนาสาธุนะ ก็ทำให้ เทวดาประจำชเวดากองน่ะต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่มหาเทพนั้นเนี่ยให้ความชื่นชม เพราะว่านานทีปีหนเนี่ยมหาเทพจะเรียกประชุมเหล่าเทวดาเนี่ยน้อยใหญ่เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องบ่อย มันก็ไม่ใช่เรื่องบ่อยที่มหาเทพ ชั้นสูงเนี่ยจะเรียกประชุมเหล่าเทวดาน้อยใหญ่ แต่พอเรียกประชุมแล้ว ก็ถามถึงความรู้สึก ถามถึงเจตนา ว่าในแต่แต่ละยุค ต้นเขาเรียกว่ายุคต้นยุคกลางยุคปลาย คือทวยเทพเทวดาเนี่ย ควรจะ บูชาอะไรแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทีนี้พอแล้วต่อจากนั้นมหาเทพเนี่ย ท่านก็มาดำริคือพูดกับเทวดาอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งนั่งอยู่ข้างๆก็บอกว่า เมื่อถึงครึ่งพุทธกาลเนี่ย เกศาพระพุทธเจ้าเนี่ย จะถูกอัญเชิญขึ้นจากวังพญานาค จะนำมาประดิษฐานเอาไว้อยู่ที่เมืองชเวดไอเมืองศรีหนคร แต่ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเมืองศรีหนครไอศรีหนครคือคือที่ไหน ก็ไม่มีใครรู้มันจะรู้แต่เพราะแต่ เทวดากับมหาเทพเท่านั้นแหละที่รู้ แต่ยังไงมันก็ต้องอยู่ในเมืองมนุษย์นี่แหละ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ทีนี้เราอยากจะถามเทวดาประจำ เมืองสีหนครน่ะว่า จะต้อนรับเกศาพระพุทธเจ้าด้วยอะไรให้สมพระเกียรติ ทีนี้เทวดาประจำเมืองสีหนครเนี่ยก็เลยกราบทูลมหาเทพไปว่า ข้าพระองค์เนี่ย จะยกภูเขามาทั้งลูกถวายเป็นพุทธบูชา เป็นเวลาติดต่อกันสามชั่วอายุคนพระเจ้าค่ะ ที่พอมหาเทพได้ฟังเทวดาคุยอย่างนั้นแหละ ต่างก็คือตกใจอะ ว่า ไอ้คือคือเอาทองคำเนี่ยรับบริจาคทองคำเนี่ย คือมาถวายเป็นพุทธบูชาปิดอ้อมเจดีย์เนี่ยก็ยังพอทำได้ แต่ไอ้ที่ว่าจะย้ายภูเขามาทั้งลูกยกกันมาทั้งขบวนเลยทั้งลูกเลยเนี่ย มันจะยกมาได้ยังไง คือมหาเทพท่านก็เกิดความสงสัยท่านก็เลยถามว่า แล้วจะย้ายมาโดยวิธีไหนจะเอาอะไรย้ายมา แล้วก็จะมายังไงถึงจะมาเป็นภูเขาคืนนะ ทีนี้เทวดาประจำสีหนครเนี่ยท่านก็เลยกราบทูลมหาเทพไปว่าข้าพระองค์เนี่ย จะไปวานให้ตระกูลวรมันเนี่ยมาทำการเคลื่อนย้ายภูเขาให้ เป็นเวลาติดต่อกันสามชั่วอายุคนพระเจ้าค่ะ
สา
พอแต่มหาเทพได้ฟังแค่นั้นแหละ
ธุ
ท่านก็เลย คือว่าคือถึงบางอ้อเลยนะว่าโอ้ ถ้าเป็นวรมันเนี่ยเราเชื่อ แต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเราไม่เชื่อ เพราะว่าวรมันนั้นเนี่ย เขาเคย มีผลงานเนี่ยในการย้ายภูเขาเนี่ย มามาหลายลูกแล้ว ถ้าเขาจะกลับมาย้ายอีกมันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก ในที่สุดมหาเทพนี้ ท่านก็เลยอนุโมทนาแล้วก็ยอมรับว่าเออ เราเชื่อ แล้วถ้าถึงวันนั้นเนี่ย เราก็คอยเราก็จะคอยดูว่า เป็นอย่างไร ทีนี้ เราก็เลยมาพูดถึงสองเมืองเนี่ยก็คือมาพูดเมืองของเราว่า คำว่าสีหนครนี้เนี่ยพอถึงครึ่งพุทธกาลแล้ว ตำแหน่งสีหนครก็คือตำบลบ้านสิงห์เนี่ยก็คือสถานที่ตรงนี้แหละ
สาธุ
เออ ซึ่งมันอยู่ในอาณาจักรของเขาเรียกอยู่ในอาณาจักรของเสียมก๊ก เสียมก๊กนี้นี่มันเป็นเมืองที่ เขาเรียกมันเป็นเมืองเมืองหนึ่ง นะเป็นเมืองเมืองหนึ่งซึ่งมีความใกล้ชิดกับขอม หรือว่าเป็นรากเหง้าของขอมหรือว่าขอมมาระมาคือขอมนี้เนี่ยมันเริ่มมันมีรากเหง้ามาจากมา มาจากไอ้นี้ มาจากเมืองพิมายแถบนี้แหละ ทีนี้พอถึงครึ่งพุทธกาลแล้วเนี่ย พอถึงครึ่งพุทธกาลแล้วทีนี้ก็มีไอ้เขาเรียกว่าเทวดา ก็เลยส่งตัวแทนเนี่ย